สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว waranya เลขที่ 27 ค่ะ วันนี้มาสัมภาษณ์ผู้ประกอบการในชุมชนค่ะ วันนี้ดิฉันเลือกเป็นอาชีพน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ค่ะ วันนี้เรามากับ
คนขายปาท่องโก๋เลยคะ ชื่อจริงธัญนันท์ดวงพาค่ะ ชื่อเล่นแม่ตุ่มค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณแม่ตุ่มกันนะคะ เราจะไปเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ คุณแม่เริ่มขายได้ยังไงคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับแบบน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋อย่างนี้
อ๋อ มันยาวอ่ะ ไปฝึกมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วอ่ะ
อื
ไม่ได้เพิ่งจะมาขายนะ
ม
ขายตั้งประกอบการตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วอ่ะ ขายอาชีพปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้มา30 กว่าปีอยู่กรุงเทพ ส่งลูกชายคนเล็กเรียนจบปริญญาตรีค่ะ
อื
แล้วค่อยกลับมาอยู่บ้านแต่ปี60ก็หากินก็แก๊กๆอย่างนี้แหละ
ม <laughs>
<laughs>
เลิศมากเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นคำถามที่สองนะคะ คุณแม่มีแรงบันดาลใจมาจากไหนหรือเปล่าคะที่จะมาทำอาชีพนี้
อ๋อ ก็อยากให้ลูกมีการศึกษา มีวันข้างหน้า มีอนาคต เราก็ทำจุดนี้ล่ะ
อืม
ขายของส่งลูกเรียน
<laughs> แล้วตอนที่ขายช่วงไหนขายดีที่สุดคะ
ช่วงไหนขายดีเหรอ มันก็ช่วงนี้แหละ ช่วงอากาศเย็นๆ
อืม คนเขาชอบกินอะไรร้อนๆตอนเช้ากันเนาะ
ถ้าอยู่กรุงเทพก็ช่วงกินเจ
อืม
ถ้าช่วงกินเจขายดีมากอยู่กรุงเทพ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มไหนนะคะชอบซื้ออะไรมากที่สุดในร้านคุณแม่
ทุกชนชั้นนะ
อืมกินได้หมดทุกคนเลยนะคะ
ใช่
แล้วเขาจะชอบสั่งเมนูอะไรคะ
ก็มีปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้นี่แหละที่แม่ขาย
แล้วมีแผนแบบอยากจะขยายร้านไหมคะทำให้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้
แรงไม่ถึง แก่แล้วอ่ะ
อาจจะยังนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำปาท่องโก๋คิดว่าช่วงไหนยากที่สุดคะขั้นตอนไหนยากสุด
ช่วงไหนเหรอ เราก็ตีแป้งไปทอดไปถ้า มันก็พอไปได้เรื่อยๆแหละ
ทำจนชินทำจนเซียนแล้วอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป มีแผนจะเพิ่มเมนูไหมคะแบบเพิ่มเข้ามาใหม่จากที่มีอยู่แล้ว
เพิ่มมาตอนนี้สะบัดน้ำมัน
นี่
แล้วก็มีเป็นฮอทดอกห่อแป้งซาลาเปานั่นไงตอนเนี้ยเพิ่มอ่ะ
ใครที่อยากกินมากินได้นะคะพิกัดลับหมู่1ศรีสุโธค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นคำถามที่ 8 แล้วนะคะ
อืม
มีวิธีแก้ไขปัญหาแบบไหนเวลาเตรียมของไม่ทันบ้างคะ
เร่งรีบบ่
ใช่ค่ะ เวลากระทัดรัดแบบ
กระทัดรัดเร่งรีบนี่ เราก็เร่งเร่งเร่งสุดๆเลยนะ
ต่อไปก็จะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ คิดว่ายืนขายปาท่องโก๋ทุกวันทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นจริงไหมคะ
ดีค่ะ เพราะออกกำลังกายไปทุกวันเลย มีเพื่อนคุยด้วย
ไม่เหงานะคะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากชิมนะคะ ก็มาชิมได้ค่ะที่หมู่ 1 ตำบลศรีสุโธนะคะ มาชิมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ